สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู บอนสีนะครับ แล้วก็จะทำการเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง ทับทิม เม็ดใหญ่กับ ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะครับ อันนี้คือทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ จะเห็นได้ว่า มีจุดสีแดงๆนะครับ ตามใบนะครับ ก็คือ ทับทิม เม็ดใหญ่นะครับ ตรง กระดูกใบนะครับ ก็เป็นสี เขียวอ่อนนะครับ หรือจะออกขาวนะครับ สีเขียวอ่อนนะครับ นี่คือลักษณะใบนะครับตรงก้านใบก็เป็นสี เขียวอ่อนผสมกับน้ำตาลอ่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็คือใบเล็กๆที่ออกมานะครับ ก็คือ ทับทิม เม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งที่เราจะมาทำการเปรียบเทียบก็คือ ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะครับ ก็คือ จะออกลักษณะนี้นะครับ จะออกลักษณะ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะนี่นะครับ ลักษณะใบนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะ เม็ดทับทิมนะครับ ก็ ขนาดก็เหมือนกันนะครับ ก็จัดอยู่ในหมวดหมู่ของทับทิม เม็ดใหญ่นะครับ แต่ต่างกันที่ ทับทิมเม็ดใหญ่ กับ ทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะครับ เหตุที่ว่า สิ่งแตกต่างก็คือ ตรง กระดูกใบของทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะครับ ก็ จะมีกระดูกใบสีชมพูนะครับ ซี่โครงใบนะครับ ก็จะออกสีชมพูนะครับ แต้มด้วย เม็ดทับทิมสีแดงนะครับ เม็ดใหญ่ก็ เห็นฮะเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ ทุกอย่างก็ขนาดใบนะครับ ลักษณะใบ นะครับ ความหนาบาง ของใบ ก็เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่กระดูกใบนะครับ นี่ก็คือ ทับทิม ชมพู นะครับ เม็ดใหญ่นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีทับทิมแดงนะครับ ทับทิมแดง ทับทิม เม็ดเล็กนะครับ เวลาเรา ไปเดินตลาดนะครับ เราก็ลองสังเกตดูนะครับ ระหว่าง ทับทิม เม็ดเล็กกับทับทิมเม็ดใหญ่นะครับทับทิมเม็ดเล็กก็จะมีจุดแดงๆเยอะกว่านะครับแล้วก็ กระดูกใบก็จะมีสีแดงเข้มนะครับชัดเจนนะครับสีสันจะจัดจ้านกว่าทับทิมเม็ดใหญ่นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาที่ตลาดนัดนะครับ50 บาทนะครับเป็นหัวไหมฮะหัวขนาดใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมจะทำการผ่าหัวแล้วก็ขยายพันธุ์นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะถ้าตามตลาดนะฮะ40 50 60นะครับแต่ถ้าในตลาดออนไลน์ก็จะ ขายกัน ประมาณ80 บาทนะครับ100 บาทนะครับ ประมาณ100นะฮะอย่างต้นนี้ถ้าขายใน กลุ่มบอนสีก็อยู่ประมาณ100 บาทนะครับ150ก็ยังได้ ยังถือว่ายังได้ยังโอเคครับ นะครับแปลกก็คือในตลาดนัดเนี่ยเราสามารถที่จะ ชมสินค้าได้นะครับ และก็ไม่มีค่าส่งนะครับ แล้วก็ซื้อกลับบ้านโดย ไม่ช้ำนะครับไม่เหมือนกับการส่งไปรษณีย์ส่ง บริษัทขนส่งทั่วๆไปนะครับที่พอมาถึงแล้วก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ต้นไม้นั้น บอบช้ำนะครับ เหี่ยวนะครับ อาการร่อแร่ ICU นะครับ <laughs> แต่ว่าต้นบอนนะครับถ้าหัว มันดีนะครับมันไม่ตายนะครับ ก็สามารถที่จะเอาหัวมา แช่น้ำสักคืนแล้วก็ ทำการปลูกใหม่แล้วก็จะมียอดใหม่แตกออกมานะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับการเปรียบเทียบ ทับทิมเม็ดใหญ่กับทับทิมชมพูเม็ดใหญ่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ